คุณวรกฤษณะอยู่ในสายแล้วนะครับ
ครับผมครับ
คุณวรกฤษณะติดต่อขอความช่วยเหลือเรื่องใดมาเอ่ยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ครับ รถเข็นครับวีลแชร์ครับ
รถเข็น ขอให้ใคร
วีลแชร์ครับ
ขอให้ใครเอ่ย
ให้ตัวเองครับตัวเอง
ขอให้ตัวเอง
ครับผม
เล่าให้ผมฟังนิดนึงครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาพการใช้ชีวิต
คือหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมใช้ walker อยู่แต่ก็เดินได้ระยะสั้นๆไม่ได้ไกลมากอย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อยไวหน่อย
คุณวรกิจตอนนี้อายุ 44 ปีเมื่อก่อนก็เดินได้ปกติใช่ไหมครับแต่ว่าเกิดปัญหายังไงเอ่ยทำให้เราต้องใช้
ปกติครับ
walker ครับ
ผมฉีด วัคซีนโควิดอ่ะสองเข็มแอสตรากับไฟเซอร์
ครับ
ไฟเซอร์ฉีดได้6 เดือนแล้วผมก็ร่วงเลย คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลย แล้วกระดูกพอล้มวันนั้นคือผมกระดูกหัก
ล้มแล้วกระดูกหักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใส่ตอนนี้คือใส่เหล็กข้างซ้ายกับข้างขวาตรงสะโพก
อ๋อ จึงมีปัญหาเรื่องของการเดินการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็อยากจะขอรับความช่วยเหลือเรื่องของรถวีลแชร์เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนี้เห็นบอกว่ามีรายงานเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณวรกฤษณะอยู่บ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะครับอยากได้รถวีลแชร์มานะฮะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้รับข้อขอความช่วยเหลือเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองคุยกับทางเนี่ยฮะโต้โผใหญ่ของเราทางรายการนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรียบร้อยอย่างไร นะครับ ก็จะมีการจัดส่งรถวีลแชร์ไปให้ทางบ้านพี่นะครับที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับพี่วรกฤษณะ
ครับผม ครับผม
แล้วตอนนี้ผมถามนิดนึงตอนนี้ขั้นตอนมันอยู่ในระหว่างการพิจารณาเนาะก็
ครับ
เรารับเรื่องมาแล้ว ระหว่างรับเรื่องมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีคนที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นผู้แทนอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลงไปตรวจสอบว่าสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงมีความจำเป็นอย่างไร
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะมีการจัดส่งไปให้ต่อไปนะครับพี่ แล้วตอนนี้พี่ดำเนินชีวิตยังไงทำอาชีพอะไรยังไงไหมครับ
ก็ช่วยแฟนขายขนมครับ
ช่วยแฟนขายขนม
ครับผม
ขายอะไรเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ขนมหวานพวกขนมไทยครับบัวลอยปักหม้ออย่างเงี้ยฮะแล้วก็พวกผลไม้บ้างทำดอกไม้ขายบ้างเนี่ยฮะ
อ๋อก็อยู่
ร้อยมาลัยขาย
ทำหลายอย่างเนาะขายขนมด้วย ร้อยมาลัยขายด้วย
คือมาลัยเนี่ยผมจะขายช่วงเข้าพรรษาครับเฉพาะเข้าพรรษา
อ๋อ หลักๆเลยแล้วอยู่กันที่บ้านกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนกับภรรยา
กับแฟนครับ
ยังไม่มีลูกเนาะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะก็ช่วยกันดูแลสองคนไปนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะ รอสักพักหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมีการจัดส่งของไปให้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่วรกฤษณะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวรอการตรวจสอบนิดนึง ก็มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ไม่มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ต้องหาทางช่วยเหลือกันต่อไปให้กำลังใจกันกับทุกๆคนนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์